สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนผู้อยู่ไกลอยู่ไกลบ้านเหนือบ้านใต้มาเด้อพี่น้องมาแอบแซ่บนำบ่าวบอยครับผมมาพี่น้องมามื้อนี้บ่าวบอยได้ก้อยลอยเลือดพี่น้องครับโอ้ย สุดยอดแฮงพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้ยพุ่นน่ะเลือด เอามาพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวบอยมื้อนี้ฟ้าวครับ ฟ้าวก็ฟ้าก็ฝน ฟ้าฝนก็สิมาแล้วพี่น้องครับ บ่าวบอยจักสิได้ส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แหลมาทั้งทั้งหน้าทั้งหลังพี่น้องครับพี่น้องสิสังเกตเห็นครึมๆอยู่พี่น้อง <laughs> มื้อวานนี้บ่ได้ลงคลิปครับญ้อนฝนนี่แหละ <laughs> เอ้าได้ส่ำใดเอาส่ำหั้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห แนวมักอีกแล้วครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อก็ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะผู้กินก็มาแซ่บๆนำบ่าวบอยครับ ขมอำลำ รถผู้ใดมา ขมพอดีแซ่บพี่น้อง อืม หมดกัดขา <laughs> อืม ฝนแหล่มาอย่างคักเลยพี่น้อง อืม วัยรุ่นแข่งรถกันครับ <laughs> อืม มืดเข้ามืดเข้าแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ลมมาเลยเลยพี่น้องเด้อ อืมอืม ฝนมาแล้วแบบ <laughs> โอ้ อืม ลมแห้งเติบอยู่พี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้วฝน เอามื้อนี้ก็ซ้ำอีกเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบอยก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวบอยเด้อครับเด้อพ้อกันมื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ